วันนี้เราจะไปเอาไปทางไหนละกล่องคะวันนี้เราจะไปไหนกันจ้า
โอ้ยขอมหนาวก็จะเห็น
สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสู้ทุกคนนะคะเด้อเนี่ยมาแล้วเอา YouTube เด้อนี่เด้อ
ตอนนี้มันหนาวแห้ง
หนาวบรรยากาศหนาวว่าได้ไปเอาอันนั้นเนาะ
แล้วก็เอาธูปอีกนับเก้าดอก ให้โยมนับเองก็ได้
โอ้ย
บ่พอดอกมีธูปอีกวะ
ถึงแล้วนะจ๊ะถึงแล้ววันนี้เรามา
เอาผู้ใดอยากตักน้ำเขาใบสีนับเก้าดอกได้เอาจุดแค่เก้าดอกได้
ร่วมทำบุญกัน
ได้ชุดขาวชุดเขียวชุดแดงสมชมพูดำได้เบิด
เราก็จะ
บ่ถือมันหนักซื่อ
ขนของก่อนนะจ๊ะ
ธูป108ดอก จุดธูป108ดอกเพื่ออีหยัง เพื่อบอกทุกภพทุกภูมิ ให้จำไว้เด้อ นา พระ รัตนตรัย เอา108จุดยังไง พี่ หลวงพี่ จุดธูปเนี่ย เอา นี่
ช่อง ชกา มาพจรสวรรค์ อยู่ในกามภพจังหวัดวงเทพเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพสิริ อยู่ในห้องมหันนบสิงขรเขตและขุนเขา เทพเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศอยู่ในวิมานมาศรัตน มนเทียนทอง อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ เทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ พฤกษาศาสตร์เทพเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่และโรงนาเทพเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาค เทพเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย เทพเจ้าที่ อยู่ในห้วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบก ก็มิได้เสมอกันใช่แต่เท่านั้นอีกคนทันและนาคราชยักษาผู้เป็นใหญ่ เทพเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล อีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิลนด้วยตบะ เดชา ดูก่อนเทพเจ้าทั้งปวง จงเกษมสารตามลำดับจงเงี่ยงโสสดับอัตธรรมอันล้ำเลิศ ซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐในโลกีวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอำนวยพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้เจริญยิ่งวัฒนา ด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัด ทรัพย์สมบัติจงมากมีอันตรายอย่าได้ย่ำยีโรคภัยไม่มีบาทีทาจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดนั้นหนาจงได้ผล
เราทำข้าวจี่กันนะจ๊ะข้าวจี่โรงทาน
เมื่อได้สดับธรรมสาธยายมีความหมายเป็นมงคล ให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญฤทธิ์ ให้สำเร็จทุกประการนั้นเทินสาธุ สาธุ สาธุ
ใหญ่มันเบิด
เอาครับ เสร็จพิธีแล้วต่อแถวเลย เอาแบบสั้นๆเพราะว่ามื้อนี้เขามีเวลาหน่อยเนาะ เดี๋ยวปูนสิบ่เห็น ต่อแถวเป็นสองแถวนะครับเด้อขันมันใกล้กันก็ขยายออกเด้อ เชิญครับข้างล่างนี่ ผู้ใดสีร่วมเทเชิญเลยนะครับเด้อ ต่อเป็นสองแถวจ้า โม่นี่ก็ผสมเลยก็ได้ ครับคุ้มเลยปูนหนึ่ง หินแปดไส้แปด
ลังเกสีเสปนวิโป
ทำข้าวจี่โรงทานกันได้จ้ะเด้
คาเล อภิเส
อ
เกสัพพพุทธานังอังคาปัตโต
ปั่นปั่นปั่น
ปโม ทติสุนาคาตังสุมังคาลา
อันนั้นก็แผนกย่างนะจ๊ะเอาไปเบิ่งแผนกย่างก่อน
สุเลโสปดาเกนะ
อันนี้คือแผนกย่างเอาไว้ที่ไหนก่อน
กัมมังวันตา
อันนี้เป็นตัวอย่างนะจ๊ะแผนกย่างย่างนะจ๊ะข้าวจี่
กัมมังปดาเกนังป
เราเริ่มนะจ๊ะเซินเด้อเซินเด้อ
ดา เกนัง
<laughs>
มโนกัมมังป
จีบ้านเฮาแล้วนี่
เน
ข้าวจี่บ้านเรา
เต เต
นั่งนะคะเนอะ
โตโมติยาโมเล
โอเค
สก
เดี๋ยวสิมาหา
ยา นะ
สวยๆนี่ให้มันได้รุ่นนี่
นันทิวัตโนเอ วังตวันสัพพพุทธานังอั คัปปะโต ปะโม ทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง มะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตันเถ ปะทักขิเณ
พี่น้องมาโดนก็มา
โต โม
ทิยา
โน เยสักยานัง
นันทิ
วัตโน
โอ้ยหันหน้าใส่กล้องกัน
วัง ทวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง
เอาบาดนี้ได้เลย จุ่มไข่
นันทิ
นี่จุ่มไข่ทาไข่นะจ๊ะ ข้าวจี่ทาไข่
วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิ
อันนี้เอาน้ำใส่ มันสิบ่ไหม้เร็วแม่นบ่
สีเส
บ่
มันไอน้ำ
อ๋อ
ว่าแก๊สอะไร
พิเศเก สัพพะพุทธา
นี่แผนกตีไข่
ตีไข่ ตีไข่
แผนกตีไข่นะคะ
ทติ สุนักขัตตัง สุมัง
คะลัง เดียว เอา
สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุขัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตันเถ ปะทักขิเณ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวั
ข้าวจี่นะจ๊ะ วันนี้ทำข้าวจี่
วัง ทวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ
คอยเบิ่งเจ้าของ ใน YouTube เด้อ
อปราชิตปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร
ที่จะไปติดองค์พระ
ฟาดหอมแท้
อยู่แล้วก็บูชาแผ่น
หอมห่วยๆ เลย
ชื่อสกุลตัวเองพร้อมครอบครัวเป็นการสะเดาะเคราะห์
ยังบ่เหลืองอยู่
นะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ตามกำลังศรัทธาเด้อ บ่ได้กำหนดว่านะ ทานหน่อย
เหลืองบ่ทัน มาค่ะ ข้าวจี่ทาไข่
นะครับ ครับ เอาแผ่นทองก็นะครับ ใส่บาตรเลย เอาตังค์ใส่บาตรเลยครับ เอากี่แผ่นครับ แผ่นเดียวเนาะ นะครับ เขียนชื่อนามสกุลเด้อ แล้วก็เอามาม้วนๆ แล้วก็เอาวางใส่ขันทองนะครับ มาหลายโรงแล้วนะ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทำบุญแล้วก็ไปนะครับ โรงทาน ไปรับโรงทานนะครับ ด้วยแรงศรัทธาแรงบุญจากพี่น้องญาติโยมนะครับ พี่น้องที่มาจากบ้านต่างๆ ที่ร่วมทำบุญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ในงานเทหล่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ สำหรับโรงทานนะครับ
กันนะคะพี่น้อง
ใครอยากให้ประกาศนะครับ ประกาศรายชื่อรายนามเจ้าภาพโรงทานต่างๆ นะครับ ในการเทหล่อพระ ติพร รุ่งสิริ หรือคุณครูกาย 200 บาท แม่นาฏ ผาลิชัย 500 บาท คุณแม่วี วงแสง 200 บาท แม่วีรพร บุตรคำ 100 บาท คุณพ่อจันทา เผ่าสีหา 100 บาท แม่คุณมณีวรรณ บุญชู 100 บาท นางสาวพันนภา เผ่าสีหา 100 บาท แม่บัวไล เผ่าสีหา 100 บาท คุณมีชัย แก้วกาไล 100 บาท คุณสุนิสา แก้วกาไล 100 บาท ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำบุญสมทบการ
ไม่รู้ อ่ะ ยังลูก เย็บเอา
ยังไม่แจกนะ หนูยังไม่แจกนะ
เอาอยู่บ่ นี่เดี๋ยวเพิ่นสิแจก เพิ่นทันได้แจก
การนะครับ อนุโมทนานะครับ ทุกๆ ท่านเด้อครับผม
ยังไม่ได้แจกนะคะ ให้เพิ่นเสร็จก่อน ยกไปเอาก็ได้เด้อ ยกไปเอาเกี่ยวแล้ว
เอาเงินวางใส่บาตรเลย เรายกพระเนตรอธิษฐานหันหน้าไปทางองค์พระที่กำลังเทหล่ออยู่ในขณะนี้ แล้วก็เอาพระเนตรคืนที่เดิมนะครับ ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ สาธุ ขอให้สมมาตรแม่นแม่นจังปรารถนา การงานให้ก้าวหน้า การเงินให้คล่อง การทองให้มากล้น จนคนอื่นว่าเศรษฐีเด้อ สำหรับพี่น้องเฮาที่ร่วมทำบุญในมื้อนี้ครับ
จ้า ส้มตำ ส้มตำ
ครับอันนี้บูชาแผ่นทองบอกครับ ครับอนุโมทนาสาธุเด้อนะครับเอาไปเขียนชื่อเด้อเขียนแล้วเนาะ ครับผมอนุโมทนาสาธุนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับคุณวันวิสาดีทองนะครับ กวีชชราพัฒน์500 บาท นางบุญทองศรีฟองเชษฐ์100 บาท นาง
ขายดีปะ
ประภาส เมียง
ของบ้านเฮาขายดีเนาะ
บัวชา 100 บาท นางหงทองพรวิจิตรนะครับบัวสง100 บาท นางอุไร อุตรนามบ้านกัวสูงนะครับกัวสูง100 บาท คุณลุ่งทิพย์แสนอุบล500 บาท คุณพ่อโรงทานที่ได้นำโรงทานมาร่วมนะครับทำบุญในครั้งนี้ก็ถ้าหากว่ามาแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะมาแจ้งชื่อโรงทานนะครับว่าโรงทานอะไรนะครับเพื่อที่ทางกองอำนวยการจะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่ร่วมทำบุญวันนี้ได้ใช้บริการนะครับได้ร่วมรับประทานและก็
ส้มตำหอมหอม
เช็คหนึ่งสอง
ค่ะหอมหอมนะ
เช็คหนึ่งสอง
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ
ขณะนี้ก็มีคณะผ้าป่าสายต่างๆนะครับที่ได้ร่วมนะครับสมทบมานะครับ
โอ้ยสีสันหอมหอม เป็นข้าวเหลืองนะคะฟักทอง ข้าวไข่สักจักจั่น
ครับอนุโมทนาบุญกับคุณนางบุญศพนะครับวารีบ่อหมู่12 100 บาทนะครับขออนุโมทนา
โหหิสยาสุสยมังคะเลอปลาสิตปันลังเกสีเสปนวิโปกะเล อภิเส เกสะปะพุทธานังอาคาปะโตปะโม ดติสุนากาตะ สุปปาตังสุโหจิตังสุกโน สุโมโห
วันนี้สายบุญนะจ๊ะวันนี้มาสายบุญ
โต จะสุเยธะพมจาริสุปดาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินะปทาคินังมโนกัมมัง นิทิเตปทาคินะ คินานิกาตวานาลพันตันเท ปาดาคิเนสย โตโมติยา สักกยานังนันติวัตโน เอวังตวังนิสโย
นะครับ ปฏิสังขรณ์สิ่งที่ ยั่งยืนนะครับ ในเขตชุมชนต่อไปนะครับ ขอกราบขอบพระคุณผ้าป่าทุกเส้นทุกสายที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามในหลายหมู่บ้านนะครับ หลายๆ หมู่บ้านนะครับ ผ้าป่าทุกสายพี่น้องทุกที่นะครับ ชาวหาดสี ท่านสวัสดิ์นะครับ หมื่นทัพไทยพอ อีหยังล่ะครับ โอ้ เก้าอี้
โอเคนะคะ เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้สาวสกลพามาทำโรงทานข้าวจี่นะคะ
ท่านใดนะครับที่มาฮอดมาถึงแล้ว ยังบ่ทันได้ร่วมนะครับ
ทานข้าวจี่ใน
หล่อพระประธานก็ขอกราบเรียนเชิญ
ของอำเภอบ้านเรานะจ๊ะ
อยู่ด้านหน้านะครับ
อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะคะ พี่น้องจ๊ะ
ที่ยังบ่ทันได้
อำเภอข้าวจี่ สา
ร่วมนะครับในการเท หรือว่าหล่อพระประธานในครั้งนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ อยู่ทางถ้ำเสือนะครับ เพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพนำกันนะครับ เพิ่นก็มีโรงทานมาร่วมนะครับ
ที่ไปตลอดนะ
หมูยอชุดใหญ่นะครับ ของหลวงพ่อจาก
ถืกเลขชุดใหญ่กับใครเนี่ยเนาะ ซื้อจักสองเครื่อง
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ หลวงพ่อ
ครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมง ใกล้ๆ จะ 5 โมงแล้วนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปหาพี่น้องโรงทานนะครับ ที่อยากถวายเพลพระคุณเจ้านะครับ ที่มีสำหรับ และกับพี่น้องที่มาร่วมนะครับ ในการเทหล่อพระพุทธรูปในวันนี้นะครับ เมื่ออีกสักครู่นะครับ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ การเทหล่อพระน่าจะสำเร็จไปแล้วประมาณสี่องค์ เมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรอการคารวะนะครับ เกินด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ได้หลุดพ้นที่บ่ได้ติดตัวเข้าไป เพราะฉะนั้นพี่น้องหลังจากร่วมงานเทแล้วนะครับ ก็ขอให้ร่วมงานขอขมากรรมต่อพระพุทธรูปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับ เพิ่นจะเริ่มตั้งขบวนในเวลา 11 นาฬิกานะครับ ก็จะมีทางรถแห่นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมงานนะครับ อิ่มบุญอิ่มทานแล้วนะครับ อยากสนุกสนานม่วนซื่น ก็ขอกราบเรียนเชิญทางเข้าบ้านทางทิศตะวันออกนะครับ ในเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ส่วนจะถือสลอของบวงสรวงนะครับ ผลหมากรากไม้นะครับ เป็นอาหารทิพย์นะครับ เป็นอาหารทิพย์ ผลไม้เป็นอาหารทิพย์
ไป ไอ้อันนี้บอกตรงๆเลย มวยผมอันหนึ่งนี่ได้ติดทุกอันนะ บอกอันละบาทยังบ่เบิดนะคิดเบิ่งว่าเอา หนึ่งองค์แล้วบ่
โอ้ยขายดิบขายดีเด้อ
ฮะ
ขายโรงเรียนก็ได้
บ่มันเหลือองค์น้อยอยู่มันเหลือองค์น้อยอยู่
เอาเด้อ
แล้วเอาไปวางไว้ในลังเด้อ ไปเอาลังมาไว้ใส่เลย
ขนาดเราอิ่มบุญ
100
วันนี้อิ่มบุญค่ะ
เอา 200นี่องค์ใหญ่องค์ใหญ่เอา
อิ่มบุญก่อนกลับ ร้านอยากให้
ครับ ครับ ถุงยางถุงยางไป สิได้ติดทุกคน เงินนี่อาตมาจะถวายค่าปูนเพิ่นเบิดเลย เอาให้ใส่เหรอหาพานมาจากอันหนึ่ง 200เอ๊ะผู้ใดคือบ่ยกมวยผมหน่อยไหมเถอะ อันน้อยก็อันละบาท350นี่องค์หนึ่ง
บุญหล่อพระ
นับให้โยม350นี่ ของพ่อหยังนั่ง นั่ง350ใส่ในนี่เอานี่องค์หนึ่ง อย่าเพึ่งเกินเด้อเกิน นี่100เท่าไหร่40กว่าอ้าว โยมบูชาแล้วก็ว่างนี่เลย อันหนึ่ง100อันหนึ่ง100บ่มีสิทธิ์ได้ติดอีกเป็นร้อยเป็นพันปีโยมก็บ่มีสิทธิ์ได้ติดนะจะบอกให้ ได้อย่าบอกว่า 10 บาทเอาอันหนึ่งนะก็อยากได้ยิน
ปิ้งไหมลูก ปิ้งปิ้ง
ว่า บูชาแล้วก็เอาอันนี้แหละอาตมาก็สิให้คน ติดให้ผมกัน เอาว่าไปอีกแล้ว เห็นไหม ไป
หนาเลยบานไปที่ไฟบาน บวกทองเนาะ แม่แพงบวกทอง
350หลายกว่าหมู่ นั่นน่ะเหลือเอาส่วนที่เหลือ
อ่ะปอนลูก ระวังนะลูกระวังนะนางไว้เปื่อน
เอาคนนี้ฟักทอง เช้านี้เปียก มันเหลียง
<laughs> เสร็จแล้วเหลือย่างอย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวเข้าตู้เย็นว่าได้กิน
<coughs> เหลือย่างอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้ เหลือย่างอย่างเดียวนะจ๊ะ
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้ว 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 หมดเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ สองเตา <laughs> ข่อยยังเต้นบ่เป็นซ้ำ
ฟ้อนนำกันงามๆ เด้อ เอาบุญเอางานนำกันมื้อนี้ครับ ขอเสียงพี่น้องมักม่วนดังๆ เลยเร็ว
เอาเต้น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  เต้นเต้นเต้น โอ้ยเด็กหน่อยก็ได้เนาะ จับมาพี่
ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเด้อ ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเด้อ